โย่สวัสดีฮะชาว Beach Buggy Racing นะฮะ วันนี้ก็ นะฮะเพิ่ง reset เจ้ารถนะฮะ Twinduction นะฮะจบไปนะฮะตอน3โมงก็เป็นไงกันบ้างครับกับ รถคันนี้ จากการได้จากทัวร์นาเมนต์นะฮะซึ่งผมก็ไม่ได้ฮะน้องๆ <laughs> นะก็อย่างว่านะฮะ bye bye นะ Twinduction นะฮะถ้ามีบุญวาสนาเราก็คงได้เจอกันอีกนะโอเคครับผมก็ติดตอนแรกอะเล่นครั้งแรกนะฮะตอนกลางคืนเนาะผมก็อยู่อันดับ1ตื่นมาอีกทีตอนเช้าแม่งอยู่อันดับ6พอตอนบ่ายๆนะผู้ชมแม่งอยู่อันดับ9คือบอกเลยโคตรมาแรงนะผู้ชมนะ ถึงแม้ไม่ได้มันก็ไม่เป็นไรนะผู้ชมแต่ก็ยังมีรถ พิซซ่านั่นเองครับผู้ชมนี่นะฮะน้องๆก็เป็นรถคันนี้นะ ถ้าเรียกชื่อศัพท์ของมันอะเรียกยากนะผมอ่านแล้วมันอาจจะ ผิดนะผู้ชมนะ คือศัพท์พยางค์ของมันอ่านยากนะก็ขอเรียกตามลักษณะโมเดลของมันเนาะก็มันเป็นรถ เตาอบพิซซ่าผู้ชมผมก็ได้จากทัวร์นาเมนต์เหมือนกันนะถึงแม้ไม่ได้เจ้ารถ Twinduction แต่ก็ไม่เป็นไรฮะนะรถคันนี้ฮะยังมาปลอบใจผมไว้ฮะนะฮะ จริงๆก็เติมซื้อได้นะแต่มันซื้อไม่ได้นะผู้ชมนะ ถึงแม้ว่าเติมซื้อรถคันนั้นก็ซื้อไม่ได้อยู่ดีผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรฮะกับเครือข่าย นะฮะจากการเติมเกมอะน้องๆเลยนะฮะ มันไม่ได้แค่เกมนี้เกมเดียวผมไปซื้ออะไรนะ ผมลองซื้อเกมอย่างอื่นนะน้องๆเลยมันก็ซื้อไม่ได้นะขนาดเติมเกมนี้ยังไม่ได้เลยพี่เสียใจขนาด Android ผมลองเอา ID นี้ไปย้ายสู่เครื่อง Android นะผู้ชมมันก็ยังไม่ได้ซื้อไม่ได้ผมไม่รู้มันเป็นห่าอะไรวะ นะก็เจ้ารถพิซซ่าเลยฮะอัตราเร่งฮะ อัตราเหยียบเร่งนะก็นะฮะเท่ากับเกราะ ป้องกันนั่นเองนะผู้ชมนะแล้วก็ความเร็วก็เต็มหลอดการควบคุมก็นะต่ำสุดนะฮะ นะถ้าการควบคุมต่ำสุดเวลาตอนโค้งนี่รถคันนี้มันความเร็วจะช้าลงนะผู้ชมนะถ้าสังเกตเล่นดีๆนะในความรู้สึกผม นะฮะ เท่าที่ผมได้เล่นมานะผู้ชมนะไปเริ่มกันเลยฮะกับเจ้าล้อ รถพิซซ่านั่นเองไปลุย โอ้เจอรถ Hot Wheels นะผู้ชม ช่วงนี้นะฮะเจอแต่ Hot Wheels นะฮะไม่ว่าจะเป็นบอร์ดหรือว่าผู้เล่นนะฮะอวตารของผู้เล่นนะ รถ Hot Wheels นะฮะ สุดจริงๆนะฮะน้องๆ จังหวะนี้ มาฮะวับมาปั๊บ ได้กล่องปฐมพยาบาลนะฮะน้องๆบอกเลยฮะ ผมก็นะทำคะแนนแม่งได้ห่วยมากเลยนะอยู่อันดับ9เฉยแล้วตอน reset อะ ตอนใกล้จะจบเกมอะ ถ้าผู้ชมได้ก็ยินดีด้วยนะแล้วก็มาเม้นบอกด้วยใครได้บ้างคนไทยอะนะ แต่ส่วนมากต่างชาติเขาได้กันเยอะนะเขาทำคะแนนได้ดีมากเลย ผมได้เท่าไหร่วะ1นาที42มั้ง42 วิ1นาที42 วิ คนอื่นเขาทำกัน1นาที40 วินะฮะบางคนก็ได้41 วินะฮะ1นาที41 วินะถือว่าเป็นคะแนนที่ดีอยู่นะ แต่ผมนี่โคตรซวยเลยฮะ จังหวะนี้ ขับยากเหมือนกันนะเจ้ารถคันนี้นะฮะหนึบ แต่ความเร็วนี่แม่งเต็มคาราเบลเลยฮะน้องๆจังหวะนี้ โอ้โห แม่งกลัวไม่ได้กันหรือไงครับเนี่ย โดนขโมย ระบาดหนักซะด้วยฮะน้องๆ ผมเสียใจนะฮะ แต่ไม่ค่อยเสียใจนะน้องไม่ค่อยเสียใจเท่ารถผู้บัญชาการนะผมเตรียมใจเอาไว้แล้วล่ะ อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดไปฮะน้องๆจังหวะนี้ ก็ที่3นั่นเองนะ ก็ใช้เป็นนี่นะเดี๋ยวขอเปลี่ยนอนุญาตเปลี่ยนอาวุธก่อนนะครับ เปลี่ยนชั่วคราวนะฮะอันนี้ก็นะฮะ ใส่อาวุธในแบบที่ไปเล่นในทัวร์นาเมนต์เนี่ยนะฮะ เมื่อกี้นี่เอง อันนี้ก็แล้วกันนะฮะนี่ฮะทัวร์นาเมนต์วันนี้เป็นไงกันบ้างครับผมก็เท่านี้นะฮะกับเจ้ารถนี่เลย Hot Wheeler นะฮะ ถามว่าเล่นไปเพื่ออะไรนะถึงจะมีแล้วก็เล่นไปเล่นเพื่อเก็บเพชรแล้วก็ได้สติกเกอร์ของ Hot Wheels สติกเกอร์ rare ถ้าให้ไม่ได้จากทัวร์นาเมนต์ก็ต้องเติมซื้อ จังหวะนี้รถคันนี้เจ๋งนะผู้ชมรถพิซซ่าคันนี้เวลาเราขับเนาะตอนมีวอลหรือว่ามีอะไรวะมีวอลเทอร์โบอะไรก็แล้วแต่มันจะมีนะฮะเห็นไหมเห็นไอ้บ้องอบเตาอบพิซซ่าไหมไอ้บ้องนะอากาศอ่ะมันจะมีควันออกมานะผู้ชมโคตรเท่อะสวยอ่ะโอ้ พูดดังเกินนะผู้ชมพูดซะเสียงดังอะไม่ได้ยินเสียงไฮด้าเลยฮะ หวานี้ดุย เห็นไหมผู้ชมเห็นไหม ท่านผู้ชมได้รถคันนี้เหมือนผมก็ยินดีด้วยฮะ รถคันนี้ได้ยังไงเหรอก็ได้จากทัวร์นาเมนต์เราต้องอยู่อันดับหนึ่งเท่านั้นนะบางทีมันก็มา5บางทีมันก็มาให้ แค่อยู่อันดับหนึ่ง นั่นแหละ ถือว่าฟลุกนะฮะสวยอยู่นะ แต่ตอนนี้มาใหม่ๆผมก็ไม่ค่อย ใส่ใจอะไรกับมันเยอะกับรถคันนี้มันเท่ไหมมันก็ไม่เท่อะสักเท่าไหร่อะ มันดูแบ๊วๆเนาะ ไป โอ้โหเฮ้ยยังไม่แตกเหรอเฮ้ยระเบิดนะฮะ อ่ะไอ้เหี้ยได้แตกสมใจเลยไหมล่ะจังหวะนี้ เนิบบ้างนะสายฟ้าเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็น AI หรือว่าจะเป็นบอทผู้เล่นนะเห็นเอาไปเยอะมากเลยนะ ช็อตกันแม่งระนงระหน่ำอ่ะ มา รถใหม่ของผมทั้งทีนะก็นะ อยู่อันดับหนึ่งสักหน่อยก็ยังดีนะ ไอ้จังหวะนี้ มันจะเอาให้ได้ว่ะน้องๆ มันจะเอาผมให้ได้ฮะจังหวะนี้เร็วๆๆไอ้ มีกล่องปฐมพยาบาลน่าจะไหวอยู่นะ ดิ ฮึบ ไป let's go ที่หนึ่งสักทีอ้ออย่างนี้แหละฮะเห็นไหมก็ จะประมาณนี้ในการเล่นขับเจ้ารถพิซซ่าเนาะถามว่ามันสวยไหมบอกเลยก็สวยนะสวยอยู่แต่ไม่ค่อยทรงสปอร์ตนะเห็นไหม มันเคยมานะทุกชมตอนนั้น อีเวนต์อะไรนะทัวร์นาเมนต์ด่านนี้แหละ แต่รางวัลเป็นของรถคันนี้แหละแต่ผมไม่ได้ไงผมอยู่อันดับ2เฉยมันเป็นการ drift เนาะ drift อยู่ในวงเส้นสีเหลืองๆอ่ะพยายามอย่าออกนะฮะอย่าออกจากเส้นเหลืองเนาะ ถือว่าเป็นรถที่ drift ยากนะเจ้าคันนี้นะฮะ ไม่แนะนำให้เอาไปนะฮะ ถ้าเน้นเล่นสนุกสนุกก็จัดเลยฮะเจ้ารถคันนี้นะฮะ ไปจังหวะนี้แล้ว มาโอ้เอาวะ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  โอ้โห วอที่หนึ่งวอใช่ไหมโดนช็อตไปแล้วฮะ ติดเสาก้างปลาเยอะมากนะดูเท่ดีนะ เท่สำหรับเขาแต่ไม่เท่สำหรับเรานะฮะไปจังหวะนี้ลุย อันดับหนึ่งมาทีเหอะรอบนี้นะฮะ มาโชว์รถคันนี้ทั้งทีอะติดอยู่อันดับหนึ่งได้ไหม จังหวะนี้ let's go baby จังหวะนี้ ก็ง่ายๆนะน้องๆนะเล่นๆค่อยๆเล่นไปนะอย่าเพิ่งท้อนะกับเกมนี้นะถ้ายังเล่นอยู่นะฮะ ภาวนาให้อย่าล้มเลิกนะสู้ๆนะฮะคนที่พยายามเล่นเกมนี้นะฮะน้องๆ ฮะลุย ผมขอเล่นด่านนี้ด่านสุดท้ายละด่านนี้ ช่วงนี้สุขภาพไม่ค่อยจะดีนะน้องๆเดี๋ยวฝนก็ตกนะฮะตอนเช้าแม่งแดดออกอยู่เลยอ่ะ แม่งบ่ายๆฝนตกหนักละ ไปจังหวะนี้หลุมดำ ตั้งแต่เล่นตัวนี้มาตอนเนี้ยแม่งตอนอัดคลิปตอนเนี้ยแม่งยิงตัวไหนไม่โดนเลยเดี๋ยวขอยิงโดนสักตัวหนึ่งก็ยังดีนะ โอ้โห ดันสกัดซะได้ฮะน้องๆโดนสกัดซะได้ เอาดิเอาดิเอาดิอะครับผมมีของมือโปรอะครับผมมีการ์ดที่เหนือกว่านะตอนนี้ ก็คือกล่องนี่แหละกล่องปฐมพยาบาลนะ มาละไอซิปอะไรนะคลาสคลาส โดนหนึ่งตัวละโดนละตัวหนึ่ง นะ โอ้สองตัวเลยเหรอโอ้โหอย่างฟุกอ่ะ เจ๋งนะ skin ตัวนี้นะยิ่ง skin เปลี่ยนก็อาวุธกระสุน cannon ก็เปลี่ยนนะปืนกล cannon แครอท cannon นะก็เปลี่ยนนะเป็นพิซซ่านั่นเอง คือ skin ของเบนนี่ตัวนี้นะเหมาะกับรถคันนี้มากเลยรถพิซซ่าเนี่ยนะ ก็ถือว่าเป็นรถที่สวยคู่กับ skin นะ โอ้โหช็อตเหรอเดี๋ยวเจอ กดวอช้าไปนะฮะ1 วินะฮะ ถ้ากดวอไวกว่านี้ก็คงไม่ลื่นไถลแบบนี้หรอก ที่หนึ่งสักทีเห็นไหมน้องๆก็เรียบร้อยโอ้โหนะคลาสเลเวลเต็มซะด้วย นะฮะวันนี้ก็คงมีเท่านี้กับการเล่นเจ้ารถพิซซ่านั่นเองอะรถพิซซ่ารถเตาอบพิซซ่านะเตาย่างก็ได้นะเพราะไฟมันอยู่ข้างในเป็นรถที่เจ๋งเท่ดีนะ นะฮะเจ๋งตรงที่ว่าเบาะก็เป็นลายไฟนะน้องๆ แต่เจ้านี่ดิ Twin Duction ที่เสียใจ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะถ้ามีบุญวาสนา ได้เล่นทัวร์นาเมนต์มันอีกก็ นะจะใส่ให้เต็มที่อันนี้ผมก็ใช้เพชรของผมแล้วตอนนั้นตอนที่เล่นทัวร์นาเมนต์อันนี้ก็ มีเพชร 4,900 เนาะตอนนี้เหลือแค่700 4,700 เองโอเคก็เสียไป200 กว่าๆแล้วไปเจอกันใหม่นะชาบิดบาร์กิ้งก็สู้ๆนะฮะ ไม่ต้องผิดหวังกับทัวร์นาเมนต์รถนะฮะเดี๋ยวมันก็มาอีกอ่ะบ๊ายบายนะน้องๆแต่อาจจะ ปีหน้ามั้งไม่ปีหน้าก็อนาคตแหละนะฮะบ๊ายบาย